ดูด่วนฮัดสันเอาจริงสร้างระบบแกร่งให้ทีมชาติไทย เดินหน้าลุยชนะเติร์กไปเอเชียนคัพรอบสุดท้าย ขณะที่คุยเอริคคาวเรียบร้อยส่วนดูเกาคงได้ยากเกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหา แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่ เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้นะครับ ต้องซุยขออัปเดตเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันก่อน แอนโทนีฮัดสันล่าสุดนะครับเดินทางไปสัมภาษณ์ผ่านทางไทยรัฐสปอร์ต ซึ่งก็ได้ข้อมูลข่าวสารสำคัญมาฝากแฟนๆ มากมาย เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังเอาประเด็นหลักๆ นะคุณผู้ชมฮัดสันเนี่ยเขาเป็นคนสัมภาษณ์ที่ได้น้ำได้เนื้อมากนะครับ แล้วเราก็จะได้เห็นการเดินหน้าของทีมชาติไทย ผมชอบอย่างหนึ่งตอนนี้ฮัดสันบอกว่า เขากำลังเริ่มทำโปรเจกต์สร้างฐานข้อมูลนักเตะทีมชาติไทย ทั้งชุดใหญ่และชุดอื่นๆ เพื่อให้เกิดการส่งต่อ หากชุดไหนมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชเนี่ย ก็จะทำให้โค้ชคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยจะได้รู้ว่ามีนักเตะอยู่ จะได้ใช้นักเตะถูกตำแหน่ง อันนี้ฐานข้อมูลตรงเนี้ย เพื่อจะทำให้ทีมชาติไทยมีนักเตะฝีเท้าดีและต่อเนื่องตลอด ไม่ต้องไปเริ่มใหม่ตลอดนี่ผมชอบนะ คือต้องยอมรับว่าฟุตบอลทีมชาติไทยของเราฐานข้อมูลต่างๆ ทั้งชุดเล็กชุดใหญ่เนี่ยมันน้อย แต่ในฮัดสันเนี่ย จะมาเพิ่มทำตรงนี้และกำลังทำเลยคุณผู้ชม อันนี้ดีมาก เพื่อจะทำให้เราสานต่อได้เลย คนนี้เจ็บได้เรียกคนนี้เข้ามาแทนเพราะว่าสามารถเล่นได้เฮ้ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับฮัดสันเขาเก่งเรื่องนี้การสร้างข้อมูลต่างๆ ส่วนในเกมที่จะเจอกับ เติร์กเมนิสถานเนี่ย นี่ฮัดสันบอกเลยว่าเขาจะ ทำให้มันเป็นเกมที่เราจะต้องเก็บผลการแข่งขันที่ดี ฮัดสันบอกว่าในการที่เจอกับเติร์กเนี่ย ก็จะพยายามทำความรู้จักนักฟุตบอลไทยให้มากขึ้นหลายๆเรื่องว่าถนัดตรงไหนเล่นตรงไหนและดีที่สุดจะคุยกับเขาโดยตรง แล้วที่สำคัญคือนอกจากรู้เราแล้วเนี่ยต้องรู้เขาให้มากที่สุดเขากำลังทำการบ้านเกี่ยวกับเติร์กเมนิสถานว่า มีความแข็งแกร่งด้านไหนบ้างไทยจะเจาะตรงไหนจุดอ่อนของพวกเขาอยู่ตรงไหนจุดแข็งอยู่ตรงไหนเพื่อจะได้ปรับปรุงแก้ไขทำให้ทีมชาติไทยแข็งแกร่งขึ้นนี่คือ2เรื่องหลักๆและที่สำคัญจะสร้างความสัมพันธ์กับสโมสรและนักกีฬาโดยจะมีการอธิบายพูดคุยในช่องทางต่างๆจะได้รับการ support ที่ดีจากสโมสรในการส่งนักเตะมารับใช้ทีมชาติไทยอะไรประมาณนี้ผมว่าการเตรียมทีม แผนที่เขากำลังจะสร้างอ่ะเฮ้ยฮัดสันดูดีนะ เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไง นะครับนอกจากนี้ฮัดสันเนี่ยยังได้พูดถึงเรื่องของ จูดเบลด้วยกับการที่ให้โอกาสจูดเบลทั้งที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นกับกริมบี้ถ้าเป็นโค้ชคนอื่นเนี่ยไม่เรียกมาแน่นอนแต่ฮัดสันเรียกมาเพราะบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาดูจูดเบลมาตลอดจูดเบลเนี่ยมีความแข็งแกร่งทำลายแนวรับคู่แข่งได้แล้วก็จูดเบลเนี่ยการเข้ามาของเขาเนี่ย สามารถสร้างแรงผลักดันให้กับนักเตะทีมชาติไทยรายอื่นๆพูดง่ายๆว่าจะทำให้การแข่งขันการฝึกซ้อมเนี่ยมันสูงขึ้น จึงเป็นที่มาที่ทำให้เราเนี่ยชนะทั้งสิงคโปร์แล้วก็ชนะศรีลังกาและจูดเบลก็โชว์ผลงานได้ดี เขาเป็นโค้ชที่เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้ดีนะครับ ส่วนเรื่องของการที่จะดึงนักเตะลูกครึ่งมาใหม่เนี่ยอันนี้ฮัดสันก็พูดได้อย่างน่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องของเอริคคาวแบ็กซ้ายคือทีมชาติไทยในยุคฮัดสันหลังจากนี้เนี่ย ชัดเจนเลยว่าเขาพยายามจะเฟ้นหานักเตะลูกครึ่งฝีเท้าดีเข้ามาช่วยยกระดับทัพช้างศึกทีมชาติไทยให้ได้มากที่สุดนะครับก่อนหน้านี้ก็เรียกจูดเบลมาแล้วก็ตัวผู้เล่นลูกครึ่งอย่างเบนจามินเดวิดก็ยังอยู่ในทีมหรือตัวที่เล่นต่างประเทศเนี่ย ฮัดสันก็ให้โอกาสเรื่องของเอริคคาวเนี่ยแอนโทนีฮัดสันเนี่ยเขาบอกว่า เขาก็มีโอกาสในการพูดคุยกับเอริคคาวแล้ว คือมันยากที่จะลงรายละเอียดว่าเขาพูดอะไรบ้างแต่ก่อนหน้านี้ได้มีการคุยกับเอริคคาวผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยเขาบอกว่าถือว่าดีมากๆระหว่างทั้งสองฝ่ายซึ่งมันสำคัญกับตัวเขามากในการแสดงให้เอริคคาวรู้ว่าตัวตนของฮัดสันเป็นยังไงแล้วเป้าหมายของฮัดสันหรือทีมชาติไทยเนี่ยวิสัยทัศน์ในการมองอนาคตเป็นไปในรูปแบบไหน ซึ่งเขายอมรับว่าเอริคคาวเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมากแล้วก็ตอบคำถามต่างๆได้ดีมากซึ่งภาพรวมในการสนทนาเนี่ยเขาเป็นไปในทิศทางที่ดีมากก็เลยต้องรอดูกันต่อไป คือเอริคคาวเนี่ย เขาเนี่ยยังคาดหวังที่จะติดทีมชาติสวีเดนชุดใหญ่อยู่ ส่วนโอกาสลงเล่นทีมชาติไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องรองแต่ตอนนี้กับอายุ 24 ปีเนี่ยโอกาสที่จะขึ้นสวีเดนชุดใหญ่เนี่ยก็ยากนะคุณผู้ชมเพราะสวีเดนเนี่ยถึงแม้ฟอร์มจะไม่ดีแต่แบ็กซ้ายของเขาก็ยังมีคุณภาพอยู่ 2-3 คนมีตัวดอร์ทมุนด์ด้วย มันก็เลยเป็นที่มาว่าโอ้โหเอริคคาวเนี่ยโอกาสคงยากผมว่าการที่ฮัดสันไปคุยเนี่ย เขาไปคุยถึงโปรเจกต์ต่างๆที่ จะทำทีมชาติไทยหลังจากเนี่ยให้เอริคคาวฟังตอนนี้ผมเชื่อว่าอยู่ที่ว่าเอริคคาวจะตัดสินใจยังไงแต่การที่ฮัดสันออกมาพูดแบบนี้แสดงว่า เอริคคาว ก็เหมือนจะมีใจว่าอาจจะมาเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยในเร็วๆนี้ รอรู้แล้วกันนะครับก็อยู่ที่น้องแล้วกันถ้าได้มาเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหทัพช้างศึกทีมชาติไทยปึกแน่นอนในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับเพราะนี่คือแบ็กซ้ายที่แข็งแกร่งอีกหนึ่งคนน่ะดีกรีทีมชาติสวีเดนชุดเยาวชนน่ะแล้วก็อยู่ในโผ ที่เขาอยากจะ เป็นชุดใหญ่ด้วยอ่ะ แต่แค่ว่าโอกาสมันยังไม่มานะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันละว่าเอริกคาวเนี่ยจะมาหรือเปล่าส่วนอีกหนึ่งคนที่ฮัดสันก็อยากได้มาคือดูเกา เคนเนตดูเกาเนี่ยก็เป็นลูกครึ่งไทยออสเตรเลียโชว์ฟอร์มได้ดีกับบุรีรัมย์อย่างมากเป็นทั้งกัปตันทีมเล่นเป็นขุมกำลังสำคัญ แต่ปรากฏว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มาติดทีมชาติไทยเพราะว่ามันมีเงื่อนไข คือฮัดสันเนี่ยพูดถึงดูเกาเขาบอกว่าเขาอ่ะชอบดูเกามากเป็นผู้เล่นที่ดีช่วยยกระดับต้นสังกัดได้ดีมาก ซึ่งตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นฝั่งบุรีรัมย์หรือสมาคมเนี่ยก็ได้รับข้อมูลทั้งสองฝั่งทุกคนก็พยายามผลักดันเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องจริงให้ได้แต่ตอนนี้ปัญหาคือมันยากมาก เขาพยายามหาทุกวิถีทางในการเอาดูเกามาเล่นให้กับทีมชาติไทยซึ่งตอนนี้มันยากแต่ถ้าว่ามีโอกาสไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยื่นอุทธรณ์หรืออะไรต่างๆที่มันเป็นไปได้แล้วถ้าเคนเนตดูเกาดูรายการนี้อยู่ถ้าเขารู้สึกว่าอยากพาตัวเองเข้ามาเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยเขาก็ยินดีเพราะเขารู้สึกว่าดูเกามีคุณค่ามากกับคนในแคมป์ในฐานะนักฟุตบอลทีมชาติไทยในอนาคตซึ่งก็ยินดีหาช่องทางต่างๆในการยื่นอุทธรณ์หรือว่าแนวทางต่างๆในอนาคต ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงให้ได้แต่พูดตามตรงว่าแนวทางในการยื่นอุทธรณ์หรือดึงเขากลับมาเล่นกับทีมชาติไทยมันยากมากตอนนี้เขาพยายามหาเคสตัวอย่าง ซึ่งก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดแหละประมาณนี้แต่เรื่องของดูเกาเนี่ยผมบอกเลยว่ายาก เพราะก่อนหน้านี้ทางฝั่งสมาคมกีฬาฟุตบอลและบุรีรัมย์เนี่ยเคยคุยกันแล้ว ปรากฏว่าก็ยื่นไปสอบถามฟีฟ่าแต่ฟีฟ่าเนี่ยตอบกลับมาแบบว่าไม่สามารถย้ายได้แล้วเพราะไม่เข้าหลักเกณฑ์เพราะดูเกาเนี่ยเล่นให้กับทีมชาติออสเตรเลียชุดใหญ่แล้วคุณผู้ชม เล่นชุดใหญ่กับทัวร์นาเมนต์สำคัญไปแล้ว นะก็ตอนนี้คือฟีฟ่าไม่อนุมัติ ยังมีทางเดียวที่มีความเป็นไปได้คือยื่นอุทธรณ์ต่อศาลกีฬาโลกซึ่งต้องใช้เวลาและเงินจำนวนมากอีกทั้งโอกาสแพ้เนี่ยก็ค่อนข้างสูงเพราะฟีฟ่าเคยให้คำตอบไปแล้วว่าไม่อนุมัติดูเกาไม่เข้าหลักเกณฑ์ เพราะว่าจะเข้าหลักเกณฑ์เนี่ยก็คือต้องถูกเพิกถอนสัญชาติลี้ภัยทางการเมืองแต่ดูเกาไม่เข้าหลักเกณฑ์ใดๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสยากมากจริงๆสำหรับดูเกากับทีมชาติไทย ก็ประมาณนี้ละกันคือสรุปง่ายๆว่าอยากได้ดูเกาแต่คงเป็นเรื่องยากส่วนเอริคาวคุยไปแล้วอยู่ที่น้องตัดสินใจจะเป็นยังไงและคุยโปรเจกต์ใหญ่ด้วย นะครับการออกมาสัมภาษณ์ของฮัดสันในครั้งนี้ผมรู้สึกว่าได้ข้อมูลเยอะแล้วก็ได้เห็นทางข้างหน้าของทีมชาติไทยว่าจะเดินหน้าต่อไปในทิศทางไหนอันเนี้ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับติดตามรับชมและกันสำหรับทีมชาติไทยในยุคของฮัดสันนัดเจอเติร์กสำคัญที่สุดชนะได้ไปเอเชียนคัพรอบสุดท้ายได้ผมเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นโปรเจกต์ที่ฮัดสันว่ามาจะเดินหน้าต่อไปได้แน่นอนถ้าเกิดชนะและผ่านเข้าสู่เอเชียนคัพรอบสุดท้ายนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่มาอัปเดตกันประมาณนี้จากนั้นไปดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดซีเกมกันหน่อย ต้องบอกว่าตอนนี้ค่อนข้างเงียบนะครับสำหรับทีมชาติไทยชุดซีเกมนะ เพราะว่า กระแสยังไม่ค่อยดี แต่ตอนนี้โค้ชวังก็นำลูกทีมลงฝึกซ้อมอยู่ตลอดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเจอกับ เจอกับตีมอร์เลสเตในวันที่ 3 ธันวาคมนี้แล้วนะครับ ที่ราชมังเวลา 1 ทุ่ม แล้วก็ถ่ายทอดสดผ่านวัน 31 แล้วก็ TrueVisions Now ติดตามรับชมกันนะครับ การฝึกซ้อมช่วงนี้เนี่ยเขาก็เน้นเรื่องของเกมรุกความเข้าใจเกม นักเตะทุกคนพร้อมที่จะล่าเหรียญทองซีเกมให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทย แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีเรื่องที่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นอรรถพลแสงทองนะครับแบ็กจากนครปฐมเจ็บล่าสุดนะครับโค้ชวังตัดสินใจเรียกตัวธวัชชัยอินประโคนแบ็กซ้ายจากสิงห์เชียงรายมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมก็จะเข้ามาเสริมแกร่งเดี๋ยวติดตามกันนะครับทีมชาติไทยลุยซีเกมผลงานจะเป็นยังไงเราจะเจอกับตีมอร์ในวันที่3ธันวาคมเวลา 1 ทุ่มและนัดต่อไป วันที่11ธันวาคมเจอกับสิงคโปร์ 1 ทุ่ม 2 นัดแข่งที่ราชมังกระแสเนี่ยต้องยอมรับว่าค่อนข้างเงียบมากแต่เชื่อว่าวันแข่งน่าจะมีแฟนบอลไปให้กำลังใจและก็ส่งเสียงเชียร์นะครับก็เป็นซีเกมที่ดราม่ามากๆแต่ก็หวังว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับอยากให้ปลุกกระแสกันสักหน่อยนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ